มันอยู่ไกลนี่นะมันสำคัญคือ เนี่ย ระบบไฟไฟป่านนี่เบิดทิศเลย
ใกล้ใกล้ใกล้เคียง โอ้ยเครื่องปฏิบัติไฟยังก็ไปเหมือนแล้วครับ
โอ้ ย มันก็ไปได้มันก็
ไปแต่
คือเช็คขึ้นมันจะ
คือมันเป็น
จุดไม่เกี่ยวไปแล้วแบบวิ่งหนี
เนี่ยมันน่าจะเทน้ำมันมาจากข้างหน้าแล้วอ้อมมาข้างหลัง แต่คือผมมาเห็นเนี่ยมันน่าจะเทน้ำมันมาจากข้างหน้าแล้วอ้อมมาข้างหลังแต่คือผมมาเห็นก่อน
อุปกรณ์เสียหายบ่ไหม
แล้วแล้วแล้วอุปกรณ์ล่ะ
อุปกรณ์มันเป็นอย่างไรคือมันอยู่ข้างหลัง
อยู่อยู่นี่บ่เด้
มันเห็นจากจังหวะจุดไฟเลยแบบ คือคล้ายๆว่าพัดไฟตาอะไรครับไฟใหม่
มันบุคคลเห็นแลนผ่านกล้องบ่
ใจความนะ อันนี้ครับ
มันจะ เวลาใครประขวาง
พอเลิกงานมาครับ พอดีว่าผมจะจะเข้ามาศูนย์นี่แหละครับ พอไอ้จะถึงศูนย์แล้วสังเกตมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างถนนครับ ก็ไม่เอะใจว่าเขามาทำอะไรครับ พอไอ้กำลังจะทางเข้าศูนย์ครับ เห็นแต่เขากำลังสาดน้ำมันครับ ใส่รถ แล้วพอผมเข้าใกล้เข้าใกล้ตัวรถผมเลยบอกว่าเฮ้ยทำอะไร เขาเลยจุดไฟใส่รถครับ
จากนั้นแหละ
ครับ
จากนั้นเราน้องก็ตะโกนเรียกเพื่อนมาช่วยเหรอ
ใช่ครับ จากนั้นผมก็ร้องว่าช่วยด้วยครับไฟไหม้รถนะครับ แล้วผมก็ไอ้โทรหาอีกพี่อีกทีมหนึ่ง ให้เขามาดับรถครับ เพราะว่าผมผมต้องตามไอ้คนร้ายไปครับ
แล้วตอน
แต่ตามไม่ทันครับ
คิดว่าเป็นใคร
นี่ผมยังไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แล้วเกิดความเสียหายอะไรบ้างกับรถและเครื่องตัดถ่าง
ก็มีแต่ เครื่องตัดถ่างไม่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 ถึงครับ ไฟไม่ถึงครับ มีแต่รอบภายนอกรถแล้วก็เครื่องยนต์ครับ
อยากมา
ใช่ครับ เป็นรถไอ้ เขาบริจาคมาครับ แล้วก็เครื่องบริจาคเอ๊ย เครื่องตัดถ่างครับ
มันมีคุณค่าต่อจิตใจทั้งผู้รับและผู้ให้
ครับ เสียใจอยู่ครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการยังไงกับคนก่อเหตุครับ
ขอให้ตามเจอตัวเร็วๆครับ ก็อยากจะ ถามเขาว่า เขาต้องการอะไรครับ <chuckles>
คิดว่าหลักฐานที่มีอยู่เพียงพอเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดด้วยใช่ไหม
มีครับ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามคนร้ายครับ
ครับผม สูญเสียกำลังใจครับ ในการทำงานนะ
ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเอารถที่ไหนไป นี่นะ
ครับ